ส่วนที่นนทบุรีนะคะกรณีของด็อกเตอร์ที่แอบเด็ดยอดบอนสี เจ้าของร้านก็จับได้ค่ะ เพราะว่าไปเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ มีการเรียกค่าเสียหายไปเกือบ สี่แสน บาทค่ะ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังร้านขายต้นบอนสีแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางซอยงามวงวาน สิบแปด แยก สี่ มีต้นไม้จำพวกบอนสีชนิดต่างๆเป็นจำนวนมาก โดยจากการสอบถามนางสาวทิติพรรามวงศ์ซึ่งเป็นน้องสาวของเจ้าของร้าน บอกว่าผู้ก่อเหตุได้เข้ามาดูต้นไม้เหมือนกับลูกค้าคนอื่นตามปกติ คนหนึ่งสอบถามราคาต้นไม้ คนหนึ่งเบี่ยงเบนความสนใจ ส่วนอีกคนหนึ่งไปเปิดตู้แล้วก็ไปเด็ดยอด โดยหลังจากที่ทราบว่าต้นไม้โดนเด็ดยอดไป จึงได้ไปเปิดกล้องวงจรปิดดู ก็ปรากฏว่ายอดต้นไม้หายไปประมาณ สี่ถึงห้า ต้น ราคาหลักแสนจากนั้นจึงได้ไปลงในกลุ่มเพื่อจะเตือนภัย และผู้ก่อเหตุก็ได้มีการติดต่อเข้ามาเพื่อจะขอเคลียร์ค่าเสียหาย ทางพี่สาวจึงได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ ซึ่งคนที่เข้ามาขโมยเป็นด็อกเตอร์อายุประมาณ สี่สิบ ปี โดยต้นไม้ที่มาเด็ดไปมีเพชรสุวรรณโชติมูลค่า ห้าหมื่น บาท ไม้เมล็ดดรีมราคา ห้าหมื่น บาท ไม้เมล็ดแทนราคา สี่หมื่น บาท หนุมานประสานกายราคา สามหมื่นหกพัน บาท เดสตินีจอมราคา หนึ่งแสน บาท มหาเศรษฐีแดงราคา สองพัน บาท และนอกจากนี้ยังมีการเรียกค่าทำขวัญ ค่าปลูก ค่าเลี้ยง ค่าเสียเวลาเป็นเงินอีก หนึ่งแสน บาท รวมค่าเสียหายจำนวน สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งทั้งหมดก็ได้มีการเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อย
น้องจำไม่ได้นะว่าวันที่เท่าไหร่แต่ก็เข้ามาดูต้นไม้เหมือนลูกค้าคนอื่นปกตินี่แหละ
ครับ
ครับ
ใช่แล้วก็แบบ ก็ถามต้นนู้นต้นนี้ว่าราคาเท่าไหร่อีกคนนึงก็ถามเหมือนเบี่ยงเบนความสนใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วอีกคนนึงก็แบบไปเหมือนเปิดตู้แล้วก็แบบไปเด็ดอะไรอย่างนี้
อืม
พอเขากลับไปถึงได้รู้ไงว่าต้นไม้มันโดนเด็ดยอดไป
โดนเด็ดยอดไป
อะไรอย่างนี้
เข้ามากี่คนนะครับ
มาสองคน
แล้วเราก็
สองคนเห็นบอกว่ามาเลือกดูต้นที่มันถูกๆก่อนใช่ไหม
เขาก็ถามเราใช่ไหมว่ามีต้นไม้
ใช่เขาก็ต้องถามราคาก่อน
อ่า
อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็มาดูต้นแพง
แล้วเราก็ อ่าเราก็ขอดูต้นที่ที่มีราคาแพงที่ตอนนี้เป็นที่นิยม
ใช่ค่ะ
แล้วที่เอาไปได้นี่จังหวะไหนครับที่เราเผลอเอา
อยู่ใช่ไหมครับ
ก็คือ
จังหวัดเราไปหยิบต้นอื่นให้เขาดูใช่ไหม
อีกคนนึงอ่ะถามราคาต้นอื่นแล้วพี่หนูก็เลยแบบว่าไปดูคนนั้นไง
อ่าไปดู
และคนนี้เขาก็เหมือนเด็ดไป
อ่า
อะไรอย่างนี้
แต่ตอนแต่ณตอนนั้นน่ะเราไม่เห็น
ประมาณนี้ ใช่
เรามาเก็บแล้วเราถึงจะเห็นละ
ก็มีพี่คนนึงเขาก็แบบมาดูต้นไม้นั่นแหละตามปกติก็ต้องดูตามตู้อยู่แล้วว่ามีอะไรมีอะไรไหม
ครับ
ก็มาเห็นว่ายอดมันหายไปหลายต้นและยอดที่หายอ่ะก็คือต้นที่เขาถามไปทั้งหมด
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วแล้วแล้วไอ้
หายไปประมาณ
ใช่มาจ่ายค่าเสียหายแล้วพี่เขาก็ลงบันทึกประจำวันไว้
อ๋อ
ก็คือจบ พี่เขาก็ เห็นใจแหละ
อืม
แต่พี่เขาต้องใจแข็งเพราะว่าเขาทำผิดอ่ะ
ครับ
เขาไม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไปเพาะเนื้อเยื่อ
อืม
อืม
แต่ในความเป็นจริงถ้าไม่เพาะเนื้อเยื่อก็ไม่ควรมาเด็ด
อืม
แล้วเขาไม่ใช่ทำสวนหนูสวนเดียวไง
ครับ
สวนที่นี่สวนเดียวเขาไปมาที่อื่นก่อน
อ๋อ
อะไรอย่างนี้